สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนสิงหาคม 2560 ครับหรือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาวันที่ 17 กันยาถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณนะครับ เกณฑ์ความรักโดยทั่วไปของชาวราศีกันย์ เกณฑ์ความรักของชาวราศีกันย์คุณยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวปัตตนิหรือว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณโคจรมาทับในราศีกันย์ หรือเรียกว่ากุมรักนะครับทำให้ คู่ครองนั้นดีนะครับกับคุณในเรื่องของคนคอยช่วยเหลือคอย support คอยสนับสนุนมีความรักที่ดีราบรื่นนะครับหรือราศีกันย์หลายคนนั้นอาจจะได้แต่งงาน ตกลงปรงใจในเรื่องของการอยู่ ร่วมกันนะครับหรือว่ามีความรักที่เข้ามาในดีที่ดีนะครับกับตัวคุณเอง จากการที่ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาในครั้งนี้เพราะดาวพฤหัสบดีนะครับที่ทับลัคนานี้ได้องค์เกณฑ์มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support มีคู่ที่ดีนะครับคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้มีสติปัญญาที่ดีมีไหวพริบปฏิภาณนะครับเรียนรู้ในสิ่งใดก็จะแตกฉานได้นะครับและดาวพฤหัสบดีที่กุมลัคนานี้ได้องค์เกณฑ์นราศีที่แปลว่าดอกบัวนะครับ หรือดอกบัวหอมนั่นเองชาวราศีกันย์ถือว่า ยังมีโชคที่ดีนะครับ และมีโอกาสที่ใครยังจะ ได้คู่นะครับก็อาจจะมีคู่ที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือว่าพัฒนาในเรื่องของความรักได้ คุณเองนะครับก็ยังถือว่ามีลาภมีผลที่ดีในอีกไม่กี่วันนี้ดาวพฤหัสบดีก็จะมีการโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศี ตุลนะครับ ว่าจะมีผลกระทบกับชาวราศีกันย์เช่นไรนะครับ และดวงคุณนะครับยังอาจจะนำไปในสู่การคบหาในอนาคตได้นะครับในเรื่องของคู่ครองคนรัก ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกที่ดีๆกับคนรักนะครับมีคนสนใจนะครับมากขึ้นหรือว่าเพื่อนฝูงก็ให้การช่วยเหลือการสนับสนุนกับตัวของคุณมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์นะครับที่ยังไม่ได้ดีนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าราหูยังอยู่ในภพที่ 12 เบียนกับลัคนาเป็นพินทุบาทอยู่จึงสร้างผล รอยช้ำรอยรั่วนะครับจากกรรมเก่าที่จะมาเข้ามากระทบกับตัวคุณอยู่เสมอๆในช่วงนี้นะครับรอให้ดาวราหูนั้นยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎก็จะได้ลาภได้ผลมีสิ่งที่ดีขึ้นนะครับสิ่งไหนที่อึดอัดติดขัดอยู่ในเรื่องของความรักหรือว่าการงานหรือว่าสิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิตนะครับก็จะเป็นในรูปแบบที่ดีขึ้นนะครับกว่าเดิม ได้นะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะครับ โดยทั่วไปการเงินของคุณอาจจะยังอยู่ในภาวะที่วุ่นวายในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอยู่ได้นะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกต ได้โคจรมาในที่ราศีตุลนะครับ พบการเงินของชาวราศีกันย์ทำให้คุณนั้นอาจจะหมุนเงินได้ดีคล่องขึ้นนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของสิ่งต่างๆ ไม่แน่ไม่นอน ไปตามสภาวะอารมณ์ได้นะครับ บางทีก็อาจจะทำให้มีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มหมดตัวนะครับ ซื้อในสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะอยากได้ เพราะดาวพระเกตนั้นได้สัมพันธ์กับดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษนะครับ เป็นภพมรณะเล็งกันทำให้ส่งผลพลิกผันหันในเรื่องของการเงินได้นะครับทำให้ อาจจะใช้เงินหมดได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับสำหรับเดือนนี้ เกณฑ์การงานโดยทั่วไปนะครับ เกณฑ์การงานของคุณ อยู่ในช่วงของเดือนนี้อาจมีปากมีเสียงในเรื่องของการไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็การผิดพลาดทางเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องตรวจสอบริรอบให้มากๆนะครับ เพราะเอกสารสัญญาต่างๆนี้อาจจะเกิดผลเสียหาย และก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจา ในเรื่องของการสื่อสารต่างๆ อาจมีการ พลิกล็อกผิดพลาดกระทันหันนะครับ หรืออาจจะต้องแก้ปัญหากันโดยภายหลัง โดยแบบปุบปับฉับพลันมากๆเลยนะครับ แต่อีกนัยยะหนึ่งนั้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาสถิตในภพการงานก็ จะทำให้มีรายได้นะครับ เข้ามาที่ดีและก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ ยังไงใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามคำพยากรณ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ